นี่ค่ะหลังจากที่เราต้มจนผักของเราเปื่อยแล้วนะ สูตรลับของอาม่าเลยค่ะ ต้มจับฉ่ายใครว่าจะอร่อยในน้ำที่สองนะคะเราสามารถทำให้อร่อยได้ในน้ำแรกเลยค่ะเวลาผักถูกก็ถูกจริงๆเลยนะวันนี้อุ๋ยก็เลยจะพามาทำต้มจับฉ่ายอีกแล้วค่ะ เพราะว่าต้มจับฉ่ายนะเป็นเมนูที่ทานง่ายและผักค่ะก็จะเป็นผักที่เราจะไม่เอาแล้วอะเนาะอย่างนี้ค่ะเวลาผักถูกก็ถูกจริงๆนะครึ่งช่ายสิบบาท ได้เยอะมากเลยเราจะทิ้งเราก็เสียดายเนาะเรามารู้วิธีการเก็บดีกว่าเนาะเก็บเอาไว้ค่ะเก็บไว้ใช้ได้นานนะเราก็เรียงผักเนาะอย่างที่อุ๋ยเคยทำคลิปไว้ให้แล้วนี่ แล้วเราก็ผูกยางไว้ค่ะเวลาเราซื้อมาก็จะมีผักที่ไม่สวยนะแต่ไม่เน่านะนี่เลยค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำต้มจับฉ่ายกันนะคะ นี่ค่ะหลังจากเราขึ้นมาแล้วนะเราก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำค่ะกวางตุ้งนะ เวลาเก็บค่ะ ให้เพื่อนนะใช้มีดเนาะตัดหัวออกเลยแบบนี้ค่ะ ดูไปดูมาเหมือนวิธีการเก็บผักเลยเนาะ ค่ะแล้วเรามาเลือกเก็บนะเฉพาะต้นนะเป็นต้นอ่อนข้างในนะใบไหนไม่สวยหักทิ้งเลยค่ะต้นอ่อนเนี่ยเราเอาไว้ทำเมนูพวกผัดจะอร่อยนะส่วนก้านข้างนอกเราเอามาต้มค่ะวิก็จะใช้วิธีแบบนี้ค่ะ ซื้อมาแล้วเราก็จะเก็บไว้ได้นานนะ ช่วงที่ถูกก็ถูกมากเลยเนาะนี่วิก็จะเก็บไว้แบบนี้นะ แล้วเราก็ไปห่อกระดาษเนาะใส่ถุงแล้วเก็บไว้ค่ะนี่ค่ะเราก็จะได้ ส่วนของ กวางตุ้งเนาะกินแบบไม่ให้เหลือทิ้งเลยค่ะ เราจะล้างแยกหัวแล้วใบออกจากกันนะคะ นี่ค่ะพักให้สะเด็ดน้ำไว้นะคะ นี่นะคะผักทุกชนิดที่อุ๋ยล้างนะแช่น้ำเกลือไว้แป๊บหนึ่งก่อนนะคะแช่น้ำเกลือค่ะแล้วเราก็ ล้างเนาะ นี่นะสังเกตเนาะจะเป็นผักที่รอยช้ำๆแบบนี้นะคะดูเหมือนไม่สวยเลยเนาะ นี่นะคะส่วนผักชีค่ะ ที่อุ๋ยเคยทำคลิปไว้ให้แล้วเนาะเวลาเราเก็บผักเนาะเราจะเลือกผักที่สวยๆนะผักไหนที่ไม่สวยนะให้เด็ดเลือกทิ้งเลยค่ะแล้วมันก็จะเหลือแบบนี้เนาะมันก็จะเสียดายเนาะถ้าเราจะทิ้งเรามาทำเลยค่ะนี่ค่ะ เราก็มาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำนะ นี่ค่ะ ส่วนนี้นะก็เป็นต้นหอมที่อุ๋ยเก็บมาได้ประมาณเดือนกว่าแล้วนะเขาก็จะไม่ค่อยสวยแล้วเนาะเราซื้อมาใหม่แล้วเราก็จะโละ ส่วนของเก่าออกเลยเนาะ หั่นค่ะแล้วก็หั่นเป็นท่อนๆเลยค่ะ แล้วเราก็ล้างเนาะ ล้างขึ้นเลย นี่ค่ะ นี่ก็เป็นส่วนเนาะของ ก้านคะน้าค่ะ ที่เราคัดที่จะไม่เอานะ เดี๋ยวอุ๋ยจะหั่นก้านนะ สั้นหน่อยนะ และใบนะ เขาจะหนาค่ะ เราเรียงค่ะ ถ้าใบใหญ่นะกรีดเลยค่ะ เพื่อให้เขาสั้นนะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็หั่นเลย นี่เนาะ ใส่เกลือลงไปค่ะ ขยำเกลือไว้แป๊บหนึ่งนะคะ คะน้าเนี่ย ถ้าให้สังเกตดีๆนะ ถ้าเรากินพวกใบแก่นะ เขาจะขมนะ เรามาคลุกเกลือค่ะ ไว้แป๊บหนึ่งนะ เห็นไหมว่าน้ำนะ เห็นไหม น้ำเขาเริ่มออกแล้วเห็นไหมคะ เราก็มาล้างเลยค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราล้างคะน้าขึ้นมานะ เขาจะเป็นรอยช้ำแบบนี้นะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาแช่เห็ดหอมมาเลยนะ เห็ดหูหนูนะคะ เป็นเห็ดหูหนูแห้งค่ะ ไม่ต้องแช่เยอะนะอุ๋ยบอกเลยนะว่าเราแช่แค่เนี้ย เดี๋ยวดูค่ะ เขาจะพองเยอะมากค่ะ นี่ค่ะ ให้แช่ไว้เลยค่ะ เพื่อนๆก็เห็นแล้วเนาะว่าผักที่อุ๋ยใช้มาจากไหนนะคะ และส่วนประกอบนะ ที่เราต้องใช้ก็จะมีโครงไก่ค่ะ ซี่โครงหมูค่ะ หัวไชเท้า หอมหัวใหญ่ ตั้งน้ำให้เดือดค่ะ แบบนี้เลยนะ และให้ใส่ซี่โครงหมูเราลงไปเลยค่ะ โครงไก่ค่ะ และเติมเกลือลงไปเลยค่ะ หนึ่งช้อนนะคะ หลังจากที่เราใส่โครงไก่และโครงหมูลงไปแล้วเนาะ เราก็ ช้อนฟองออกเลยค่ะ ใส่หอมใหญ่ค่ะ ลงไปเลย หัวไชเท้านะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะ นี่ก็ส่วนของเห็ดหอมค่ะ ที่เราแช่น้ำไว้แล้วนะ เราก็บีบค่ะ แล้วก็ทิ้งน้ำเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าเห็ดหูหนู เราแช่แค่นิดเดียวเอง แต่พอพองออกมาแล้วค่ะ เขาจะได้เยอะนะ เรามาหั่นเห็ดหอมเลยค่ะ อุ๋ยจะหั่นค่ะ ให้เป็นลักษณะเหมือนสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ จะหั่นใหญ่หน่อยค่ะ ถ้าดอกไหนเล็กนะ เราก็ผ่าครึ่งพอค่ะ เห็ดหูหนูนะ ถ้าเกิดชิ้นใหญ่ไปเราก็เราก็ฉีกออกค่ะ กะหล่ำปีนะอุ๋ยจะใช้กะหล่ำปีค่ะ หนึ่งหัวใหญ่ๆค่ะ ประมาณหกร้อยกรัมนะ เวลาเราอุ๋ยเลือกอุ๋ยจะเลือกแบบเบาๆเนาะเขาจะได้ปริมาณที่เยอะมากเลยนะ ผักที่อุ๋ยใช้ทั้งหมดนะคะ รวมๆแล้วค่ะ ประมาณสามกิโลค่ะ นี่นะ แล้วอุ๋ยจะใช้ค่ะ หมูสามชั้นค่ะ หมูสามชั้นสามร้อยกรัมนะ ต่อผักสามโลค่ะ ที่อุ๋ยใช้วันนี้นะ สามเกลือค่ะ ตำให้ละเอียดเลยค่ะ อุ๋ยจะใช้ไฟปานกลางมาทางแรงนะ อุ๋ยไม่ได้ต้องการเนาะน้ำซุปใสค่ะ หลังจากที่เราเคี่ยวมาได้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้แล้วเนาะ น้ำซุปของเราเริ่มหอมอร่อยแล้วนะ อร่อยจากน้ำต้มกระดูกแท้ๆเลยค่ะ ให้ตักโครงไก่ค่ะ และกระดูกหมูขึ้นมาเลยค่ะ ที่เราใส่ลงไปนะ เวลาเราจะทับนะ เราก็ต้มเอาไว้ก่อนเลย แล้วเราก็ไปเตรียมส่วนของผักเนาะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่ สามชั้นลงไปเลยค่ะ และเติมน้ำลงไปนะคะ นี่ค่ะ หลังจากเขาเริ่มงวดแห้งนะ เขาจะกลายเป็นน้ำมันแบบนี้แล้วค่ะ ใส่สามเกลือลงไปเลยค่ะ สามเกลือที่อยู่ใช้วันนี้นะคะ ประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ ผัดจนมีกลิ่นหอมนะคะ เมื่อเริ่มหอมแล้วค่ะ ใส่เห็ดหอมลงไปค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ ลงไปประมาณหนึ่งช้อนนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ นี่ค่ะ เมื่อเราผัดทุกอย่างจนหอมแล้วนะคะ ปิดแก๊สเลยค่ะ แล้วก็เทมาใส่นี้เลยค่ะ นี่ค่ะ เรามาผัดค่ะ ส่วนของก้านกวางตุ้งนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็คะน้านะคะ ใส่ผักทุกอย่างค่ะ ลงไปผัดเลยค่ะ แล้วก็ส่วนของใบผักกวางตุ้งนะคะ ถ้าเกิดบ้านไหนกระทะเล็กเนาะ เราก็ผัดทีละอย่างได้เลยนะคะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราผัดออกมาสังเกตดูนะคะ ว่าน้ำผักออกค่ะ นี่ค่ะ ความหวานก็จะมาจากผักด้วยนะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็ใส่ผักลงไปเลย กะหล่ำค่ะ กะหล่ำค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วเราก็ใช้เนาะ ทัพพีค่ะ ค่อยๆกด เพราะว่าเดี๋ยวเราต้มไปนานๆนะ เขาก็จะหดลงอีกนะคะ แล้วก็ค่อยๆกดเขาค่ะ เดี๋ยวพอเขาเปื่อยนุ่มนะ เขาก็หดตัวลงค่ะ นี่ค่ะ แล้วเรามาปรุงรสชาติเพิ่มเนาะ ให้ใส่เป็นซีอิ๊วขาวค่ะ ความหวานก็จากน้ำต้มกระดูกอยู่แล้วนะ ซอสปรุงรสค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะ เราก็จะใส่ค่ะ ต้นหอม ขึ้นช่ายผักชีเนาะ ที่มันมี ใส่ลงไปเลยค่ะ เราก็ค่อยๆกดค่ะ ก็จะได้ยุบตัวลงนะ นี่ค่ะ เห็ด หูหนูนะ ต้องเป็นเห็ดหูหนูแห้งนะ เพราะว่าเห็ดหูหนูแห้งอ่ะก็จะมีความเหนียวกว่าเห็ดหูหนูสดนะ ถ้าใครไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ส่วนของเห็ดหูหนูค่ะ ถ้าใส่เป็นเห็ดหูหนูสดนะ เขาจะเปื่อยนุ่มนะ เวลาทานเขาจะเละค่ะ แต่ถ้าเป็นเห็ดหูหนูแห้งนะ ต้มไว้นานค่ะ เขาไม่เละนะ แล้วก็ต้มค่ะ จนกว่าเขาจะนิ่มเนาะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราต้มจนผักของเราเปื่อยแล้วนะ สูตรลับของอาม่าเลยค่ะ ต้มจับฉ่ายใครว่าจะอร่อยในน้ำที่สองนะคะ เราสามารถทำให้อร่อยได้ในน้ำแรกเลยค่ะ หวีจะเพิ่มสีสันเนาะ เพื่อให้ต้มจับฉ่ายของเราดูน่าทานนะ ด้วยซีอิ๊วดำหวานค่ะ แต่ปกติเนาะเวลาม่าทำเขาก็จะไม่ใส่นะคะ แต่ปัจจุบันนี้เนาะเราต้องการสีสันให้มันดูสวยงามค่ะ ใส่ลงไปเล็กน้อยพอค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ